อันนี้ผมได้ power bank มาใหม่ครับ ไม่แพงนะ ร้อยกว่าบาทเอง นี่ ตัวนี้ข้อดีของมันมี MagSafe ด้วย แล้วมันก็แถมสายชาร์จให้ผมด้วยครับ แล้วมาแกะดูกัน ตัวนี้ผมได้มาในจาก Shopee นะ มันราคามันเหลือ ร้อยกว่าบาทผมก็เลยกดมา ได้โค้ดส่งฟรีด้วย นี่ ทางร้านเขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยใบหนึ่งผมมาลองใช้แล้วแหละ นี่ สเปคของมันมันบอกว่า สองหมื่น มิลลิแอมแต่จริงๆผมว่ามันไม่ถึงหรอก เนี่ย อันนี้มันเขียนไม่จริงนะครับ ผมบอกไว้ก่อน Quick Charge สามจุดศูนย์ สองหมื่น มิลลิแอมเนี่ย ไม่ถึง ไม่ถึง สองหมื่น แน่นอน เพราะว่าก้อนมันนิดเดียว ผมให้เต็มที่เลย ให้เต็มที่ ถ้าผมคาดเดาเอานะ มันน่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในเนี่ย สามก้อน ถ้ามันมีสามก้อนนะ หรืออาจจะเนี่ย เพราะว่าขนาดมันจะเป็นแค่ประมาณนี้ เนี่ย ถ้า ถ้ามันมี ผมยังไม่แกะดูนะ ถ้ามันมีข้างในสามก้อนเนี่ย ผมให้มันก้อนละแค่ พันห้าร้อย มิลลิแอมพอครับ หนึ่ง สอง สาม มีสามก้อน ผมให้แค่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมพอครับ ตัวเนี้ย ให้เต็มที่เลย ห้าพัน มิลลิแอมครับ แบบ แบบไม่หลอกลวงอ่ะ ไม่เกิน ห้าพัน หรอก ตัวนี้ครับ เพราะว่ามันแค่ ร้อยกว่าบาท คุณจะไปเอา เอาราคาจากไหน แต่คือข้อดีของมันคือ นี่ ตัวนี้มี มี MagSafe ด้วย สามารถชาร์จไร้สายได้นะ ผมมาลองชาร์จแล้ว แต่มันไม่ได้เร็วมากครับ พอชาร์จได้อยู่ตรงเนี้ย ก็คือมันแปะกับโทรศัพท์ปุ๊บ มันก็จะดูดเลย พอดีไม่มีโทรศัพท์ให้ลองครับ เพราะว่าโทรศัพท์อัดคลิปอยู่ แล้วก็ตรงนี้ที่ดูเหมือนเป็นสายห้อย จริงๆมันก็เป็นสายห้อยอะแหละ แต่ว่าตรงนี้หัวมัน นี่เป็นหัวชาร์จสำหรับ iPhone ได้ครับ หัวชาร์จ iPhone แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง มันมีสองเส้น เป็นหัวชาร์จสำหรับ Type C ด้วย เป็นไง นี่ครับฝั่งนี้ ก็สามารถเสียบ เสียบชาร์จได้เลยครับ สมมติเรามีลำโพงบลูทูธตัวนี้ ก็เอามาชาร์จได้เลย นี่ เห็นไหม ชาร์จละ นี่ และข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่า กรณีสมมติว่านี่เป็นโทรศัพท์ แล้วมันเอา MagSafe มาแปะปุ๊บ พอดีไม่มีโทรศัพท์หรอก ตรงนี้ครับมันจะเป็นขาตั้ง นี่ เราก็สามารถเอามาตั้ง เอามาดูด เนี่ย ทำเป็นขาตั้งโทรศัพท์ได้อะครับ นี่นะ เนี่ย ก็คือมันทำเป็นขาตั้งโทรศัพท์ได้ เวลาเราไปดูหนังแล้วเราก็ชาร์จ ชาร์จไปด้วยอ่ะ ดูหนังแล้วก็ชาร์จไปด้วย ได้สบายเลยครับ นะ น้ำหนักเบานะ พกพาสะดวก แต่อาจจะหนานิดหนึ่ง ตรงนี้สามารถถอดได้ นี่หัวชาร์จมีสองหัวนะ หัวฝั่งนี้ก็สำหรับสายที่มันแถม ถ้าเราใช้สายของเราเองคงเสียบไม่ได้ครับ ช่องมันเล็ก ต้องใช้สายของมันนะ เสียบ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เสียบได้เช่นเดียวกัน นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Type C เอาไว้ชาร์จเข้า นี่ เอาไว้ชาร์จฝั่งนี้ เอาไว้ชาร์จเข้าตัวนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้มีไฟฉายให้ด้วย นี่ เอาไม่ติด กดไงวะ นี่ กดค้างมันครับ ตรงนี้มีปุ่มกด มันกดแล้วมันไม่ติดนะ กดทีแรกอ่ะ มันจะเป็นการให้ไอตัวชาร์จไร้สายทำงาน แต่ถ้ากดค้าง กดค้างไฟมันก็จะติด นี่ ข้อดีก็คือมีไฟฉายให้ด้วยครับ เหมาะสำหรับพกพาครับ ผมซื้อติดไว้นั่นแหละ เอายัดติดกระเป๋าไว้ เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ใหญ่ไง แล้วมันก็พอที่จะจะพกพาได้สะดวกครับผม สนใจสนใจสั่งซื้อก็เดี๋ยวปักพิกัดให้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดพวกโค้ดส่งฟรีให้ด้วยนะ แล้วก็โค้ดส่วนลดนะ บางคนเขาก็จะกดโค้ดส่วนลดกับโค้ดส่งฟรีได้พร้อมกันนะ แต่บางคนก็จะกดโค้ดส่งฟรีได้อย่างเดียว หรือส่วนลดได้อย่างเดียว แต่แนะนำว่าราคาไม่แพงนี้ใช้โค้ดส่งฟรีดีกว่าครับ ก็จะได้ราคาอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท นี่ ไปนะครับ สนใจไปสั่งซื้อกันได้ครับผม ในลิงก์นี้เลย กดไปเลย ไปละ สวัสดี